เขาทอปู่ย่าตายายสอนเข้ามาเขาทอแล้วไปขายในท้องตลาด โดนเท่าแก่กดราคาซะจน พูดแล้วก็ร้องไห้จนกระทั่งไม่ทราบจะนั่งทออดหลับอดนอนตลอดคืนไปทำไมเขาก็เลยตั้งใจว่า ทิ้งเลยศิลปะนี้ แล้วข้าพเจ้าก็บอกรับรอง ถ้าเผื่อ ทอให้พระราชินีพระราชินีใส่ ข้าพเจ้าก็ได้ทำตามคำมั่นสัญญาแล้วและไปที่ ประเทศต่างๆในโลกก็ได้ใส่มัดหมี่ตลอดเวลา มี ช่างมีชื่อเสียงของฝรั่งเศสของอิตาลีเป็นผู้ที่ออกแบบ เพราะให้ข้าพเจ้าออกแบบเองก็คงออกแบบไม่ไม่ทราบว่าใจคอของคนต่างประเทศเขาจะคิด ชื่นชม หรืออยากซื้อใช้ได้ยังไงก็เลยให้ ช่างฝรั่งเศสกับช่างอิตาเลียนมาออกแบบแล้วใส่ไปต่างประเทศก็ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองเดี๋ยวนี้มีผ้ามัดหมี่ ตั้งวางที่ตู้กระจกที่ปารีส เพื่อโฆษณาถึง ผ้ามัดหมี่เนี่ย